สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเก็บน้ำหวานผึ้งโพรงป่านะครับ ทดลองเก็บก่อนเดือนเมษายนนะครับ ว่าน้ำหวานมันจะได้หลายบ่นะครับ
ใส่ถุงบ่
ใส่ถุงไหม
มาชมวิธีเก็บน้ำผึ้งนำกันนะครับ
อันนี้มีแต่น้ำหวานล้วนๆนะครับ
ว่ามีตัวอ่อนบ่
ผึ้งกล้องนี้ดุร้ายมากนะครับ
แกงก่อนแกงกวนอ้อมก่อน บ่ทันได้เมากันหรอ
อันนี้จะปาดแยกลูกแยกน้ำออกครับ
ลืมสมุกพ่นควันครับบ่ได้เอามานำนะครับผึ้งก็ให้ครับดุ
เปิดฝาไว้ทั้งตัว
ครับผึ้งกล้องนี้นะครับ
ป้องกันนะ
บ่ปานใดเว้ย
อากาศครึมๆนะครับถ้าบ่มีสมุก พ่นควันนะครับ อันนี้ก็ โดนไปหลายตัวแล้วครับต่อยเพิ่นนะครับเพราะว่าบ่มีสมุกพ่นควันนะครับ ก็ได้จุดบุยบักพร้าวนะครับป้องกันนะครับเพราะให้มีควันจักนิดจักหน่อยนะครับ
ตักเลยตัก เฮ็ดขาตึงเฮ็ดขาตึง
ขาตรงขาดได้นะ
เฮ็ดขาตึงไว้
เดี๋ยวได้นางพญานางพญา ท่านหยิบไปไหม นี่นางพญา
หลอดด้วยนะหลอด
นี่อยู่นี่
หลอดที่เต้
เด้ น่ะหลอดจ้าหลอดจ้า
ว่างขวดก่อนว่างขวดก่อน
โอ้ย
<laughs> ถึกตอดเบิดทุกคน
มานำนางพญาเนาะ
เอาใช่ไหม
นางพญามันไง
จับนางพญาเลยนะครับ
ฟ้าจะไปทั่วที่เว้ย
เอาหลอดนางพญามาวางไว้ปากกล้องนะครับรอให้ผึ้งงานนำมาเข้านะครับ
บอกเขากล้องแล้ว มันจะได้แม่มันจะได้เข้าไปน้ำนะ
ครับผมครับ
รู้สึกว่าดื้อห้างนี้มันบ่
มัน
แต่ธรรมดาฝนตกอ่ะ
ฝนตก
หน้าฝนก็ธรรมดาล่ะ
มันบ่ฮ้อนเนาะ
กินฝนไว้ตัวแม่งห้า
ว่ามันมือชีพเว้ย
ฝนก็ตกเดือนมีนาเนาะก่อนหลัง2มื้อนะครับ
แต่ไม่ใช่เป้าเขา
ก็เป็นผึ้งของรองประธานนะครับอันนี้เพิ่นเก็บเป็นตัวอย่างลองเบิ่งนะครับ รองประธานเราลงมือเองนะครับงานนี้นะครับ นำหลอดนางพญาเข้าไปไว้กองสำรองนะครับให้ผึ้งงานตามเข้าไปอยู่นะครับอันนี้ตั้ง กองสำรองไว้ข้างบนนะครับ
แม่ออกก่อนรูปแม่ออกก่อน
บ่เปลี่ยนแบบ
รูปแม่ออก อยู่ฝาน่ะ
ปุงปังปุงปังคนน่ะเสือกความเลย
อันนี้เป็นวิธีเก็บน้ำหวานแล้วก็เลี้ยงต่อไปอีกนะครับ ผึ้งรุมตอดขาเต็มนะครับกางเกงยีนหัวเข่าขาดนะครับ
เอาไม่ไกลไหม
ลืมฮอดสมกนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาดูงานนำครับแล้วก็สื่อข่าวเพิ่นมาถ่ายทำนะครับก็เลยฟ้าวครับเลยลืมฮอดสมกนะครับ
น้ำนี่นะ
ว่างต่ำผม
เดี๋ยวฟาดออกมา เอาทิ้งไว้บนไฟนะ
หดหด
ผึ้งตอดหัวเข่านะครับ บ่ไหวแล้วครับต้องไปหากางเกงใส่ใหม่ว่าซั่นนะครับ
ฮะ
ออกไปข้างนอกกูนะออกมานอกนะ
ปกติจะใส่กางเกงสองตัว ไม่ได้ไปตัดไม่เฝ้า
หัวเข่าขาด
ถึงครับถึงครับ เห็นเอาโตมันนี่กูละ
มันเข่าได้เนาะมันก็ใส่หัวเข่าแล้วล่ะเนาะ กางเกงหัวเข่าขาดนะ
ปกติ
บ่ได้เตรียมพร้อมด้วยเนาะ เอาที่นี่ใส่สองตัวแล้วซ้อนกันเลย
พร้อมบ้านเป็นพักเตรียมมาแล้ว
ซื้อข้าวเพิ่นตั้งกล้องไก่เพิ่นกะย้านนะครับ
ดีได้เอามุงมาเอามุงมานั่นมาด้วย น้ำหวานครึ่งหนึ่ง โอ้โหครึ่งแล้วไหม หลุดลงหลุดลงหลุดแมงลงจะไปนั่นมันเดี๋ยวไปเอง หลุดลงไปรถ
นี่แหละครับการเลี้ยงผึ้งนะครับถ้าเลี้ยงเองนะครับก็ได้กินนะครับได้กินได้ขายนะครับเป็นอาชีพเสริมเป็นอย่างดีนะครับพี่น้อง ของรองประธานก็มี100กว่ากล่องนะครับ แรกๆก็ไปวางรอตามหัวไร่ไปสวนนะครับพอได้แล้วก็มาวางไว้ที่ตำแหน่งที่เราวางไว้นะครับตามสวนเราไว้ที่นะครับมันก็อยู่ต่อไปนะครับเป็นบ้านผึ้งเลี้ยงไว้นะครับ
หาก็เติมดิ
แพร่พันธุ์ขยายขึ้นเรื่อยๆ
เติมขึ้นมาเรื่อยแล้ว
เต็มเยอะเลยนะครับ <laughs> จักเดือนผึ้งหังเนี่ย
ถอดลูกไปเรื่อยเติมเรื่อยแล้ว นี่ละ
ตัวนี้
ประมาณ
เก่าครับ
พอ ที่จริงนี่มันนาสิ
8-9 เดือนบ่
หลังสงกรานต์เนี่ยพอดีเอา
ยังบ่ถือว่าเต็มที่
คือหลังสงกรานต์เนี่ยพอดีเอาเนี่ย
ถ้ามันเต็มที่ลูก ตัวนี้มันจะถอดออก
มัน
ยังบ่ถอด
กำลังถอดลูก
ถอดลูกออกแล้วมันจะใส่น้ำหมดมันจะเหลือแต่น้ำหวาน
ยังลูกอ่อนอยู่เนาะ
มันถอดลูกยังบ่เบิดแล้วมันใส่น้ำหวานยังบ่เต็ม
เบิ่งลูกอ่อนมันยังอ่อนเกินไปอยู่
ช่วงเมษานี่คือได้เลย
หรือว่าถอดเมษากลางเมษาขวัญเมษาไปเนาะ
แม่นหลังสงกรานต์นะ
หลังสงกรานต์ในเมษา กลางเดือนเมษาพอดี เพราะว่าลูกมันอ่อนอยู่ ถ้ามันถอดลูกมันนี่แล้วเต็มเปี้ยหมดเลย โอ้น้ำหวานสวยเนาะ
ตัวนี้งาม
จันพันเลย
สวยงาม
โอ้ย ปัดนางสาวจักรวาลมา
เสร็จเรียบร้อยครับ
เอาที่นี่ปล่อยไว้นางพญาอยู่ในกล่องแล้ว
ถอยเด้อถอยเด้อที่ออกไป
ถอยเด้อไปใส่รถ
บ่ไปใส่เสียบ่เนี่ย จังนี้ก็อยู่ต่อไปละ ผึ้งดื้อผึ้งดื้อ
เพิ่งหดไล่
กดไล่หลายบ่ฮู้จักเจ้าของ
หลังสงกรานต์น้ำผึ้งจะ ในห้างแต่ละห้างจะประมาณ 80%
ถอดออกเนี่ยหมวกกับเสื้อนะ
แต่ว่าอันนี้มันจะมีแค่ ไม่ถึงครึ่ง
ไม่ถึงครึ่งแสดงว่ามื้อนี้เอากล้องเดียวกันนะ
ครับ
ผึ้งยังบ่เต็มดี
ถอดออก
ต้องรอก่อน
ถอดหมวกกับเสื้อออกมันบินน้ำหมวกกับ
อันนี้เบิ่งตัวอย่าง
ถอดออกรถถอดทิ่มไว้พุ่นน่ะ
คอนเดือนมีนา
มันน้ำหมวกกับเสื้อนะน้ำกินนะ
เงียบบ่ล่ะ
แม่นถอดออกเลย โอ้ไปหานั้น
ผึ้งดื้อหลายไล่คน
เดี๋ยวมันน้ำบ่แบบนี้นะ
<laughs>
มันบ่น้ำคนแล้ว
ไปแล้วเห็นควนแล้ว ยกไว้พี่ยก
เข้าใกล้บ่อยนะครับ ต้องซูมเบิ่งอยู่ไกลๆนะครับ เพราะว่านางพญาผึ้งอยู่ในกล่องแล้วนะครับกักไว้แล้วที่นี่ผึ้งงานก็เริ่มทยอยสิเข้ากล่องไปอยู่นำกันนะครับ ที่นี่นะครับ ครับเต็มนะครับ อีกจัก3 มื้อถึง5 มื้อก็ปล่อยนางพญาออกจากหลอดให้อิสระนะครับ ครับ ผู้สื่อข่าวนะครับเพิ่นก็สัมภาษณ์นะครับ พร้อมทีมงานของเจ้าหน้าที่เกษตรจังหวัดนะครับ
สองวิธีคือเขาไปหาผึ้งป่าผึ้งป่าเขาไปจับจากถ้ำจากต้นไม้จากโคนต่างๆจากผู้ที่ครับผึ้งป่าเขาก็เขาไปจับเอาไปจับต้องจับนางพญาได้ถ้าจับนางพญาไปเลยคือจบครับจับหลังจากเขาที่จับนางพญาได้เอาเข้ากล่องพอเข้ากล่องแล้วมันก็สิเผึ้งงานเผึ้งบริวารเผึ้งรังเขาในกล่องหมดพอมันเข้าแล้วเขาก็เก็บมาตั้งตามสวนเขา เรามีอีกวิธีหนึ่งคือผึ้งล่อ เขาตั้งเขาเห็นกล่องแล้วเขาเอากล่องที่ลงซื้อหมดเรียบร้อยแล้วยาฆ่าทะเลเปิดแล้วเขาไปตั้งล่อว่าตรงนี้มันหนัก
ครับ
แต่หวานจันเลยที่นี่
สุดยอดครับ ของแท้100%
ไทยไม่เห็น
โควิดด้วยใกล้แล้ว
ผมส่งเสริม
ขายเป็นขี้เปิงกันบ่
ครับที่เพิ่งขายได้ หลังจากหุงต้มที่เป็นเสน่ห์แล้ว
ขี้เผิงกับแพงนี่ครับ
อันนี้เป็นเสน่ห์เปิงกันบ่
ครับผม
นะครับถ้าหากเลี้ยงได้ทำได้นะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็อยากมาส่งเสริมนะครับ ให้มีรายได้นะครับ ก็ทดลองเก็บนะครับน้ำหวานให้เจ้าหน้าที่เพิ่น ได้เบิ่งนำนะครับ ว่ามัน จะเต็มหรือไม่นะครับ เดือน มีนานะครับจะหมดเดือนมีนาแล้วครับ นี่ก็ เข้าเมษาแล้วครับ แต่ว่ามันก็แล้วตั้งแต่ ที่มีแหล่งอาหารนะครับ ถ้าแหล่งอาหารบ่ดีมันก็ ถ้าเมษาปลายๆไปก็อยากเบิดน้ำนะครับ ถ้าแหล่งอาหารดีในเมษาหรือว่าปลายเดือนเมษาก็ยังเต็มเปี้ยนะครับ ถ้าแหล่งอาหารเราดี เกสรดอกไม้หลายจังซี่นะครับ มันก็สมบูรณ์นะครับ น้ำหวานก็หลายนะครับ ถ้าแหล่งอาหารบ่หลายนะครับ ปลายเดือนเมษามันก็กินน้ำหวานมันเบิดนะครับผึ้งนะครับ
ครับผม มันมีชื่อภาษามันมีชื่อของไอ้วิสาหกิจอยู่
อ๋อ
มันมีสอง
วงเอาซื้ออันนี้ละวิสาหกิจเนาะ
มันเป็นสองตำแหน่งครับ
วิสาหกิจ
ชุมชนวิสาหกิจชุมชน
ชุมเลี้ยงผึ้ง โพรงไทย
ตำบลพุทธบาท
อ๋อ พระพุทธบาทที่ว่าจะให้มีสองเบอร์ที่ต่ออีกเบอร์อีกเบอร์หนึ่งเบอร์หยัง
ใช่เด้อเวลาไปเปลี่ยนไปเพิ่มคนน่ะเอาเป็น เลี้ยงผึ้งโพรงป่านะ เอาไทยออกนะ
อันนี้เป็น
ตำบล
มันเป็นอย่างแล้วครับ
ตอนนี้ให้ผมใส่คำว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรง
ป่าครับ
เอาเป็นปลามันบ่
ครับผม
ใส่ปลาป่ะ
ปลาครับ
โอเคเนาะ
ปลามันจะดู
ไปเปลี่ยนอยู่หรอก
ใส่ปลามันนั่นคนซื้อก็อยากจะดึงดูดกว่า
คันแย่งมาจังไดจังคุยกันไหม
แม่นผมว่ามันจะดู
อันพงไทยครับ
ครับมันเป็นธรรมชาติอะนะ
เป็นถ้ำที่ ตอนนี้ยังกินหวาน <laughs> หวานหวานโพดว่ะ
หวานจัด หวานเกิน
อย่าไปกินหวานหลายต้องกินหมองมันติดลูกน้ำ
เอาให้หมดแล้วเอาให้หมดแล้วเก็บไหมครับ
โอ้ยบ่ไหวนะครับกินก้อนเดียวยังหวานจนแบบ
เก็บไปไหม ไปเก็บหลังที่ครับผมอยู่ข้างหลังเลย
เดี๋ยวผมจะมาตอนที่มันเต็มเดี๋ยวมีสารมาอีกรอบหนึงเดี๋ยวเอานี้เอาไปเปิดหัว
ครับผม
ครับสำหรับการเลี้ยงผึ้งก็สร้างรายได้เป็นอาชีพเสริมเป็นอย่างดีนะครับถ้าหากเราสนใจนะครับพี่น้อง
เราให้เราครับ
เวลาไปเรียกมันมีภาษาอังกฤษครับ
ทดลองเก็บน้ำผึ้งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับที่นี่ก็
เพราะว่าถ้าเกิดเต็มกลุ่มแล้วมันจะง่ายเอา
เลิกลากันนะครับ กลับนะครับ
งบประมาณมาสนับสนุนได้
ที่นี่ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับ
มันแบบทั่วมันต้องยางออก
แล้ว
สวัสดีครับ
แค่พวกมึงง่ายให้